โอเค สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่งานเทียนของตึก Sunee Tower ของเรานะคะ ภายใต้สโลแกนสืบสานตำนานเทียนพรรษามรดกล้ำค่าคู่เมืองอุบลนะคะ วันนี้เป็นวันแรกของการจัดงานค่ะ หลายๆคนที่ได้มีโอกาสมาช้อปปิ้งที่ตึก Sunee Tower นะคะ หนึ่งถึงสิบ กรกฎาคมนะคะ และตอนนี้เราก็กำลังไลฟ์สดอยู่ในเพจของ Sunee Tower ด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาก็กดไลค์กดแชร์กันก่อนเลยนะคะ เข้ามาในเพจกันก่อนค่ะ วันนี้จะพาไปเที่ยวชมงานเทียนพรรษาของตึก Sunee Tower ซึ่งเราจัดก่อน จัดก่อนทางจังหวัดไปเลยนะคะเนี่ยก็จะมีกิจกรรมต่างๆให้ได้มาร่วมสนุกสนานกันนะคะ มากมาย สนุกสนานแบบพื้นบ้าน ประเพณีอีสาน บ้านเฮานะคะ อยู่ตรงนี้ ในตรงกลางบริเวณงานนี้นะคะ ก็จะสังเกตว่าเราจะมีต้นเทียนพรรษา นะคะนี่สวยมากๆเลยทีเดียวค่ะ ต้นเทียนพรรษานี่คือเราได้มาจากศูนย์การเรียนเทียนพรรษาศรีประดู่ของคุณพ่อสมคิดสอนอาจนะคะ ท่านก็ได้มอบเทียนพรรษาจำลองนี้มาให้มาตั้งตระหง่านอยู่ในงานของเราเป็นไฮไลท์ประจำงานเทียนพรรษาของตึก Sunee Tower เราตรงนี้นะคะ และตรงบริเวณด้านข้างค่ะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะมาในงานของเราเนี่ยนะคะ เรามีกิจกรรมตัวนี้เลยค่ะ เป็นกิจกรรมแกะเทียน แกะพิมพ์เทียนนะคะ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการแกะพิมพ์เทียน เพื่อนำไปประดับตกแต่งต้นเทียนพรรษา ศูนย์การเรียนเทียนพรรษาศรีประดู่ของวัดศรีประดู่นะคะ นี่เลยแล้วก็จะมีอุปกรณ์ มีตัวพิมพ์เทียนให้ท่านได้มาแกะนะคะ ตรงนี้เป็นกิจกรรมฟรีนะคะ มาทำได้ทุกเพศทุกวัย ไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่เป็นวัยเก๋าได้หมดเลยค่ะ นี่เดี๋ยวกล้องเรามาดูตรงพิมพ์เทียนก่อนนะคะสำหรับใครที่ได้ดูในเพจ Sunee Tower ในวันนี้ ถ้าว่างมาได้เลยนะคะ เสาร์อาทิตย์นี่ก็เป็นวันหยุดด้วย นี่ก็คือเป็นพิมพ์เทียนที่ได้มาจากศูนย์การเรียนศรีประดู่นะคะ ตรงนี้เราจะมีเราจะมีเป็นตัวอย่างให้ดูก่อนเนี่ยนะคะ เราก็จะมีอุปกรณ์ในการแกะสลักพิมพ์เทียนค่ะ ก็จะเป็นตัวเนี้ย อันนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์เป็นมีดเป็นในการแกะสลักนะคะ ซึ่งเราก็จะ เอาพิมพ์เทียนตัวนี้วางไว้ตรงที่เตรียมไว้นะคะแต่นี้จะเป็นกระเบื้องหรือว่าจะเป็นแบบแก้วเนี้ยใช้ได้เลยแล้วก็แกะตามพิมพ์นี้เลยค่ะแกะตามพิมพ์นี้เลยนะคะเนี่ยตัวเนี้ยมันก็จะเป็นแบบลายที่แบบว่าไม่ได้ยากอะไรมากคือสามารถที่จะทำได้ทุกคนนะคะในนี้ เวลาที่แกะเนี่ยเดี๋ยวจะเดี๋ยวเราจะมีไลฟ์อีกทีนึงเผื่อจะมีแบบน้องๆเด็กๆนักเรียนสนใจอยากจะมาแกะพิมพ์เทียนอย่างเงี้ยนะคะช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงเช้าอยู่น้องๆก็ไปโรงเรียนหลายคนก็ทำงานเนี่ยนะคะถ้าแบบถ้ามีดมันทู่ก็สามารถที่จะเอาอันนี้แบบขัดได้ก็สามารถที่จะมาแกะได้ทุกท่านเลยนะคะกิจกรรมฟรีค่ะตรงนี้พอเราแกะเสร็จแล้วเนี่ยเราจะรวบรวมเอาพิมพ์เทียนที่แกะแล้วไปมอบให้กับทางวัดเลยวันต่อวันนะเพราะว่าตอนนี้เขากำลังทำเทียนอยู่เพื่อที่จะไปงานเทียนในช่วงกลางเดือนกรกฎาคมนี่เองนะคะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมของเราซึ่งก็มีตลอดทุกวันที่จัดงานตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่สิบกรกฎาคม สิบโมงเช้านะ สิบโมงเช้าจนถึงประมาณหกโมงเย็นนะกิจกรรมของเราก็จะเริ่มทีนี้เรามาในงานกันค่ะมากล้องเราก็ตามมาเลยนะคะงานเราก็จะมีร้านค้าค่ะที่มาร่วมในงานหลากหลายร้านเลยทีเดียวนะคะมีตั้งแต่ร้านผ้าครามจากสกลนครร้านของกินอร่อยๆของข้าวของหวานมากมายเลยทีเดียวนะคะอยู่ตรงบริเวณตรง ลานด้านหน้านะ Sunee Supermarket ของเราตอนนี้ตอนนี้ก็เรียกว่าเป็นลานกิจกรรมแล้วก็อยู่ตรงทางด้านหน้าซูเปอร์มาร์เก็ตเดี๋ยวเราจะพาไปชมร้านแต่ละร้านแบบคร่าวๆนะคะเดี๋ยวเราค่อยเจาะร้านกันอีกทีนึงเดี๋ยวทางร้านเนี่ยก็จะร่วมกิจกรรมอาจจะมีแบบของแจกต่างๆในไลฟ์สดก็ได้นะคะนี่ก็คือเป็นร้านผ้าค่ะก็จะเรียงรายไปเลยนะคะเป็นผ้าครามจากสกลนครอันนี้ในงานนี้ก็มาทั้งหมดแบบหลายร้านอยู่เหมือนกันอันนี้เป็นร้านปรารถนาปรารถนาผ้าไทยนะคะเนี่ยก็จะมีผ้าครามสวยๆหลากหลายนะมีแบบผ้าพันคอมีแบบผ้าสำเร็จก็มีมุกสกลผ้าครามนะคะร้านนี้อันนี้ก็เปลือกไม้ใบครามค่ะเนี่ยผ้าเขาจะสวยมากๆเลยเป็นผ้าย้อมครามที่แบบว่าเป็นธรรมชาตินะเวลาสวมใส่ไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้ผิวพรรณของเราเนี่ยนะคะไม่เป็นผื่นนะมันจะรักษาผิวพรรณเราได้ดีมากเลยทีเดียวนะร้านต่อมานี่ค่ะทองสิริผ้าครามค่ะ ในร้านทองสิริเนี่ยป้ายสวยงามมากเลยนะคะนี่ใครสนใจก็สามารถที่จะมาสอบถามราคาได้ ร้านผ้าของทางด้านสกลนครเนี่ยนอกจากจะสวยแล้วนะคะราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะราคาหลักร้อยเท่านั้นถือได้ว่าเป็นราคาที่สามารถซื้อแล้วก็จับต้องได้ดีมากๆเลยทีเดียวค่ะอีกหนึ่งร้านของเราก็จะเป็นนิพาวันผ้าครามนะคะนี่ก็ตกแต่งร้านได้แบบน่ารักนะคะสวยมากๆเลยทีเดียวค่ะแล้วมีหลากหลายมีผ้าซิ่นต่างๆเยอะแยะเลยนะคะร้านอาหารร้านอาหารของเราก็นอกจากจะมีทางด้านอีสานมาแล้วเนี่ยทางเชียงใหม่เขาก็ไม่น้อยหน้านะก็มาเหมือนกันนะคะไส้อั่วแม่ปิงเชียงใหม่เนี่ยก็มาของดีของอร่อยนะก็มาให้เราได้รับประทานกันนะคะมีเมนูใหม่เยอะแยะเลยแล้วก็มาสอบถามได้ถ้าใครสนใจในแคบหมู มีของฝากอันนี้เป็นร้านของฝากจากเชียงใหม่ค่ะตอนนี้ นะก็มีหลากหลายเลยทีเดียว อีกหนึ่งบูธของเรานะคะที่ติดกันทางด้านนี้ก็จะเป็นบูธกลุ่มไม้ไทยกระเลิงนี่มากลับมาแล้วนะคะกลุ่มไม้ไทยกระเลิงนี่ก็จะมีไม้ สวยๆเอามาทำเป็นเขียงบ้างเอามาทำเป็นไม้พายบ้างอะไรบ้างเอามาทำเป็นช้อนบ้างนะคะมีเยอะเลยแล้วก็หลากหลายราคาไม่แพงด้วยอย่างที่บอกราคาหลักสิบหลักร้อยแค่นั้นเองนะคะเนี่ยยี่สิบบาทนี่เห็นไหมตัวเนี้ยเป็นช้อนชาเนี่ยยี่สิบบาทไม้ที่เอามาทำก็จะมีทั้งแบบไม้มะค่ากับไม้สักใช่ไหมคะก็เป็นไม้ที่เป็นเนื้อไม้แข็งคงทนแข็งแรงเอามาทำได้เดี๋ยวนี้สะดวกสบายนะคะนี่แบบถ้ามาก็ไม่ต้องแบบพกเงินสดเลยนะสแกนจ่ายได้เลยเนี่ยสมัยนี้ยุคนี้สะดวกสบายมากเนี่ยแล้วก็จะมีพวกสมุนไพรต่างๆนะคะมาร่วมด้วยมีลูกประคบต่างๆน้ำหมากเม่าพวกนี้นะคะเยอะแยะเลยก็ติดตามได้แล้วเราไปดูยังมีอีกนะคะทางด้านนู้น เนี่ยค่ะสำหรับร้านค้าของเรานะคะ นี่ ก็จะมี ทางด้านนี้มีร้านกล้วยปิ้งสองพี่น้องนะคะสูตรต้นตำรับเลยนะคะร้านนี้ก็อร่อยมากๆเลยเป็นกล้วยปิ้งกล้วยทับนะราคาก็เบาๆราคาไม่แพงนะยี่สิบห้าบาทใช่ไหมคะ ยี่สิบห้าบาทหรือสามสิบบาทสามสิบอ่าสามสิบบาทเดี๋ยวนี้ก็แบบน้ำมันแพงอะไรแพงค่าเดินทางเนาะ สามสิบบาทก็อันประมาณนี้แหละนะคะมาทางฝั่งด้านนี้กันบ้างนะคะเสาทางด้านนี้บ้างแล้วก็มีหลายๆร้านเขาจะมาตอนนี้ก็มาจากสกลนครเช่นเดียวกันสมุนไพรคุณทิน เนี่ยค่ะก็จะเป็นร้านสมุนไพรมีหลายอย่างร้านมีสมุนไพรไว้นวดนะนวดน้ำมันนวดปวดนั่นปวดนี่นะคะก็มีหมดเนี่ยเยอะแยะเลยนะคะมีลูกประคบด้วยนะคะฝั่งด้านนี้ก็จะมี ร้านกระติบข้าวค่ะเป็นกลุ่มสตรีจักสานกระติบข้าวแม่บรรจงนะคะเนี่ยก็จะมีแบบกระติบข้าวหลากหลายให้ได้เลือกราคาก็หลักสิบหลักร้อยเหมือนกันนะคะไม่แพงเลยช่วงนี้ก็ทำนาเนาะฝนมาแล้วก็ทำนาแล้วก็ซื้อกระติบข้าวไปใส่ข้าวเหนียวไปกินข้าวป่าที่นากันนะคะเนี่ยมีหลายอย่างตอนนี้คือมีมีข้าว อันนี้ไม่ได้ขายนะเอามาเอามาเสนอว่าเขาจะมีแบบเนี้ย เขาจะมีแบบนี้เขากล้องซูมให้หน่อยนะคะ กล้องซูมเข้ามาให้หน่อยค่ะ นะตอนนี้เนี่ยมันจะมีมันจะมีเป็นแบบว่า กระติบข้าวที่สามารถที่เอาข้าวเหนียวเนี่ยมานึ่งกับ หม้อหุงข้าวไฟฟ้าได้โดยที่เราไม่ต้องใช้แก๊สหรือใช้ถ่านเลยนะคะเนี่ยดีมากเลยนะนี่ซื้อได้เลยเก้าสิบบาทเองอันอันเล็กเนี่ยอันเล็ก อันเล็กเท่าไหร่คะเล็ก หกสิบบาทเนาะถูกๆเนี่ยเราเรามี หม้อหุงข้าวไฟฟ้าอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะทำได้เลยโดยที่แบบว่าไม่ต้องใช้แก๊สเดี๋ยวนี้แก๊สก็แพงแพงกัน <laughs> ก็ใช้ตัวนี้ไปเลยนะคะ ได้เลยทีเดียวเอาเรามาต่อกันค่ะ มาต่อกันในที่บูธสุดท้ายตรงนั้นนะคะ ที่เราจะแนะนำตัวนี้ก็เป็นหจก.รัชพงษ์ธัญพืชสาโทแอนด์ไวน์นะคะเขาก็จะมีพวกแบบน้ำผึ้งแล้วก็มี ไวน์หมักเมาต่างๆ หลากหลายมีอุไอคำอะไรพวกนี้นะคะ ก็เยอะแยะเลยราคากันเองค่ะก็สามารถที่จะมาสอบถามกันได้นะคะในช่วงนี้จะมีน้ำผึ้งป่าอะไรพวกนี้มาด้วยนะก็หลากหลายร้านของเราที่นี่นะคะฝั่งด้านนู้นอันนี้เราแนะนำร้านแม่หนูจันอาหารพื้นบ้านนั่นนะคะ ก็มาแล้วใครอยากจะทานอาหารพื้นบ้าน อร่อยอร่อยนะก็มาได้เลยนะคะ ที่งานของเราที่นี่ ตอนนี้เราก็แนะนำกันแบบว่าพอหอมปากหอมคอนะคะ ใครที่สนใจก็อย่าลืมแวะมาที่งานของเราได้เลยนะคะ ตรงบริเวณลานกิจกรรมชั้นหนึ่ง หน้า Sunee Supermarket สำหรับงานเทียนของ Sunee Tower ของเรานะคะ สืบสานตำนานเทียนพรรษามรดกล้ำค่าคู่เมืองอุบล หนึ่งถึงสิบ กรกฎาคมนี้นะคะ เริ่มเปิดงานตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึงประมาณ หนึ่งทุ่มนะบางร้านก็อยู่ถึง สองทุ่ม สามทุ่มนะคะ ก็มากันได้เลยค่ะ กิจกรรมดีๆ การแกะเทียนแบบนี้ก็ยังมีให้ได้ทำกันอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ แวะกันมาได้เลยค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ